สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับผม จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับผมทั้งรับงานดัดแปลงแก้ไขนะครับ ต่อเติม ซื้อขายแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นทุกชนิดนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาชม รถสวยๆอีกหนึ่งคันครับผม วันนี้เจ้าของมารับตัวแล้วนะครับ สำหรับ roll bar กึ่งคอกนะครับ ประจำการในรถวีโก้4ประตูนะครับ สีน้ำเงินหล่อๆคันนี้ 4x4 ครับผม วันนี้เจ้าของมาไกลมากนะครับผมจากปทุมธานีต้องขอบคุณเฮียมากๆนะครับ ที่เชื่อใจลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ตามแบบตามใจลูกค้านะครับ ตัวนี้มีกันกระจกด้วย เป็น roll bar กึ่งคอกนะครับ คอกก็ไม่สูงมากนะครับ พอดีเจ้าของรถต้องการใช้งานแบบนี้นะครับ เท่ครับเท่สวยไปอีกแบบ สวยไปอีกแบบนะครับ เหล็กหนาแข็งแรงนะครับ งานตัวนี้ใช้เหล็กหนา ขนาด 2 มิลนะครับสำหรับเน้นบรรทุกนะครับ ลูกค้าท่านใดถ้าอยาก นำ roll bar ไปใช้งานนะครับสำหรับบรรทุกนะครับ แจ้งทางร้านได้นะครับ ทางร้านก็ จัดเหล็กหนาพิเศษให้นะครับ สวยๆครับผม งานอบสี powder coat นะครับ ตะแกรงกันกระจก กันสิ่งของกระแทก ส่วนการติดตั้งก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ทางร้านใช้นัดรีเวทนะครับผมงานเรียบร้อยสวยงามนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าเน้นพิเศษนะครับ ขอเป็นนัทสแตนเลสทางร้านจัดให้ครับ งานเรียบร้อยสวยงาม ลูกค้าท่านใดสนใจงาน roll bar นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่งานตามสั่งตามแบบนะครับ ทางร้านก็ มีให้บริการนะครับผม โอเคขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ